นะครับมะละกอนะครับเราปลูกไว้นะครับ นอกจากมะละกอก็ยิมพวกมะเขือนะครับมะเขือนะครับมะละกอก็เป็น หลายต้นครับเยอะครับ นะครับ นี่คือมะละกอที่เราปลูกไว้นะครับ นอกจากมะละกอก็จะมี เราจะมีกล้วยครับ มีรั้วกั้นพื้นที่ของเรา นะครับกล้วย นี่คือกล้วยน้ำว้านะครับ กล้วยน้ำว้าก็เยอะนะครับเป็นแถวแนวยาวไปนู่นแหละครับ เราก็ปลูกตามแนวสวนเราไปนะครับ นี่คือกล้วยน้ำว้านะครับ ซึ่งกล้วยน้ำว้านี่ก็ มีเป็นหลายสิบหวีนะครับหลายสิบเครือนะครับ ก็ถึงเวลาก็เก็บแบ่งกันกินนะครับ ในพื้นที่ตรงนี้เป็นคอกปศุสัตว์นะครับ คอกไก่ของเรานะครับ นี่คือทางเดินของเรานะครับ เราก็จะมีต้นไม้เป็นต้นไม้ประเภทต้นไม้เศรษฐกิจนะครับ ไม่ว่าจะจากต้นมะฮอกกานี นะครับ แล้วก็ผลไม้ แล้วก็ต้นไม้ของกิน นอกจากนี้เรายังมี นะครับปุ๋ยเศรษฐีว่าปุ๋ยเศรษฐีนี่ก็หมายความว่าเราใช้ เศษวัชพืชลงไปหมักไว้นะครับ หมักไว้เราก็ใช้เยี่ยมเอาน้ำราดนะครับ ฟางพวกนี้ก็จะนานๆเข้ามันก็จะหมักนะครับ หมักแล้วมันก็จะเป็นอาหาร นอกจากปุ๋ยเศรษฐีเรายังมีปุ๋ยน้ำที่เราหมักเป็นประจำนะครับ นี่คือปุ๋ยน้ำของเรานะครับ น้ำเยี่ยมนะครับ นี่ครับ ก็มีหนอนนะครับ ถ้าที่ไหนมีหนอนที่นั้นของแท้ครับ <laughs> นะครับ น้ำหมักของเรานะครับ เป็นน้ำหมัก EM ทำมาจากพลดอนะครับ นอกจากส่วนนี้นะครับ ก็มีต้นไม้ที่เราปลูกนะครับ ต้นไม้เราปลูกที่สวนป่าเรานะครับ ตรงนี้มีแต่ไม้เศรษฐกิจทั้งสิ้นนะครับ เนื้อที่ประมาณ2 ไร่นะครับ ท่านเดินมานี่จะเห็นนะครับ อันนี้ไม้ พยุงนะครับ ไม้ขี้เหล็ก ไม้ทุกไม้อยู่ในนี้ก็หมดประมาณ1,000 กว่าต้นนะครับ อยู่ปลูกเต็มหมดทั้งนี้แหละครับ อันนี้ก็ เป็นผลไม้นะครับ อันนี้ฝรั่งนะครับเกิดขึ้นนะครับ นอกจากลูกฝรั่งหมอนะครับ ต้นกระหาดนะครับ ผมจะเน้นต้นไม้ เป็นของป่าที่กินได้ส่วนหนึ่งครับ ส่วนหนึ่งก็เป็นของต้นไม้เศรษฐกิจนะครับ อยู่ในแปลงนู้น ในส่วนที่ทางเดิน ยาวไปนี้นะครับ จะมีต้นไม้ยาวทั้งหมดเลยครับ ยาวทั้งหมด ไล่ต้นไม้ต้นกินได้ ต้นไม้เศรษฐกิจสลับ กันเป็น ทอดๆไปนะครับ ทางเดินนะครับ นอกจากทางเดินนี่เราก็จะปลูกนะครับพวกมอกกานี อันนี้ต้นมันปูนะครับ ของที่กินได้ ตรงนี้เป็นแปลงผักนะครับ แปลงผัก นะครับ นอกจากแปลงผักเราก็มีมะขามเทศ มีมะม่วงนะครับ มีแปลงผักกัน ในส่วนข้างหลังนี่ครับเราจะมีทุ่งนาอยู่ประมาณ4ไร่นะครับ เราใช้ในการทำนานะครับ ในรอบนาเราในลำซองไส้ไก่ในช่วงฤดูแล้งนี่ไม่ค่อยมีน้ำเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้า ประมาณเดือนสิงหากันยาตุลาพฤศจิกาธันวามกรากุมภาเนี่ยจะมีน้ำครับ หลังจากมีนาเมษาจะไม่น้ำเพราะว่า น้ำมันจะดันเข้าไปอยู่ที่สระหมดนะครับ ดังนั้น ในพื้นที่ของเรานี่ เรามีความเพียบพร้อมทุกอย่างนะครับ เพราะว่าลักษณะโคกหนองนาโมเดลนี่เป็นที่พึ่งของประชาชนเป็นแนวพระราชดำรัสที่สามารถ ดูแลตัวเองได้ สามารถที่จะพึ่งพาตัวเองได้นะครับ ดังนั้น โครงการพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ของเรานะครับ และก็รัชกาลที่ 10 ของเรานี่เป็นที่พึ่งพาของประชาชนแน่นอนหนองนาโมเดลทำเกษตรผสมผสานนะครับ
เรื่องโคกถ้าใคร
ท่านจะมีชีวิตที่มีความสุขนะครับ ไม่เดือดร้อนมากนะครับ อยู่ยังไงก็ได้ครับ เพราะว่าเรามีความพร้อมในพื้นที่ของเราอยู่แล้วครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ